น้ำฉีดแรงดันสูงเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม ณ แยกปทุมวัน คือน้ำอะไร ในที่สุดตัวแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สารภาพกับคณะกรรมาธิการตำรวจ สภาผู้แทนราษฎร ว่า น้ำฉีดแรงดันสูงที่ฉีดใส่ประชาชนในวันที่ สิบหก ตุลาคมนั้น เริ่มต้นด้วยน้ำเปล่าและตามด้วยน้ำผสมแก๊สน้ำตา และหลังจากนั้นใช้น้ำผสมสารเคมี ในที่สุดความจริงก็ปรากฏกับสายตาประชาชน อย่างเป็นทางการ เมื่อคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร ได้เชิญตัวแทนตำรวจ มาให้ข้อมูล เกี่ยวกับการสลายการชุมนุมทั้งที่แยกปทุมวัน และที่หน้าศาลฎีกา The Reporter ได้รายงานข่าวดังกล่าวเมื่อเจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมา โดยมีรายละเอียดใจความว่า กรรมาธิการตำรวจเผยเจ้าหน้าที่ตัดสินใจสลายชุมนุมปทุมวัน อ้างเหตุการณ์ปะทะเจ้าหน้าที่ก่อน หวั่นควบคุมไม่ได้จึงต้องใช้แก๊สน้ำตา คณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร แถลงผลการเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจมาชี้แจงถึงมาตรการ และแนวปฏิบัติในการบังคับใช้กฎหมาย ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อควบคุมฝูงชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทภัคพล พงเพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหกเข้าร่วมชี้แจง อันหนึ่งนายสัญญานินสุวรรณ สส นครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะรองประธานกรรมาธิการตำรวจกล่าวว่า ตำรวจที่มาชี้แจงยอมรับว่ามีการใช้แก๊สน้ำตาผสมน้ำน้ำสลายการชุมนุมจริง แต่อยู่ระดับที่เจือจางเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามมาตรฐานการควบคุมฝูงชนการชุมนุมแต่ไม่เป็นอันตรายส่วนน้ำสีฟ้านั้นก็ไม่เป็นอันตรายเช่นเดียวกัน คล้ายกับสีที่ผสมในลิปสติก เพื่อใช้ ระบุตัวตนบุคคลเท่านั้น ตำรวจได้ใช้เวลาชี้แจงถึงสาเหตุและเหตุผลว่าที่ต้องสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่แยกปทุมวันนั้น พอเริ่มมีการใช้ความรุนแรงก่อนก่อนที่จะมีการสลายการชุมนุม ซึ่งการ์ดของผู้ชุมนุมได้ปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ จึงหวั่นเกรงว่าจะควบคุมสถานการณ์การชุมนุมไม่ได้ จึงตัดสินใจใช้มาตรการสลายการชุมนุม ด้วยการฉีดน้ำแรงดันสูง โดยเริ่มต้นจากน้ำเปล่าก่อน ไปจนถึงน้ำผสมแก๊สน้ำตา สำหรับเหตุการณ์ที่หน้าศาลฎีกาเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ผู้ชุมนุมเริ่มมีการตัดรั้วลวดหนามและเข้าไปประชิดเขตสำนักพระราชวัง ซึ่งเจ้าหน้าที่เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่สามารถควบคุมได้ จึงตัดสินใจฉีดน้ำแรงดันสูงใส่ผู้ชุมนุม แต่เป็นการฉีดในแนววิถีโค้งเพื่อป้องปรามผู้ชุมนุมเท่านั้น อย่างไรก็ตามกรรมาธิการยังไม่ปักใจเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากคำชี้แจงของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงจะส่งลงไปดูในรายละเอียดอีกครั้ง และในเบื้องต้นได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย และการบังคับใช้กฎหมายต่างๆอย่างละมุนละม่อม และขอให้เจ้าหน้าที่ดูแลเป็นพิเศษ ในเรื่องการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายที่มีความเห็นต่าง ทางด้านนายณัฐชนศรีก่อแก้ว โฆษกคณะกรรมาธิการตำรวจ กล่าวว่าที่ประชุมกรรมาธิการได้มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการดำเนินการการควบคุมสถานการณ์การชุมนุมของสำนักงานตำรวจมาสามข้อคือ หนึ่ง กรณีมีการชุมนุมที่มีคนเห็นต่างกับผู้ชุมนุมเข้าไปอยู่ในพื้นที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจควรมีแนวทางในการปฏิบัติระงับเหตุไม่ให้เกิดพฤติกรรมใดๆที่มีการรุนแรง และสำนักงานตำรวจแห่งชาติควรมีการสาธิตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยได้ประสานให้รับทราบ และควรใช้วิธีการระมุมละม่อมต่อผู้ชุมนุมเพื่อให้มิให้เหตุการณ์มีความรุนแรงบานปลายไปมากกว่านี้ แฮชแท็ก The Reporter แฮชแท็ก คณะกรรมการธิการตำรวจ แฮชแท็ก สลายการชุมนุม แฮชแท็ก ฉีดน้ำแรงดันสูง นั่นคือเรื่องราวที่ The Reporter ได้รายงานในเนื้อหาที่เป็นแก่นสาร ในเรื่องราวดังกล่าวมีบุคคลมาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น ท่านตำรวจครับ วันนั้นท่านขยับพื้นที่เข้ามาเพื่อบีบผู้ชุมนุมไม่ใช่หรือ จนมาถึงแนวกราด การกระทำของท่านต่างหากที่เป็นการยั่วยุจนมีการกระทบกระทั่งกัน ผึ้งถ้าไม่มีใครไปแหย่รังให้มันแตกรัง มันก็คงไม่แตกคือออกมา การที่เขาชุมนุมนั่งกันอยู่เฉยๆ แต่เสือกเอาน้ำไปฉีดเขาจนแตกฮือออกมานั่นถูกต้องแล้วหรือ อีกท่านหนึ่งครับ จ้า ตัวเอง มันเป็นเหตุจำเป็นจริงๆ ถึงต้องใช้แก๊สน้ำตา ออกมาแถลงข่าวใส่สูทเท่มาก แต่ไม่สมควรใส่ต้องเปลี่ยนเป็นผ้าถุงนุ่งกระโจมอก แบบนั้นถึงจะเหมาะสมนะตัวเอง ตลกจริงๆ ท่านต่อไปครับ เอาตัวอย่างน้ำไปให้แลบตรวจแล้วส่ง ยู เอ็น เลย อีกท่านหนึ่งครับ ปักใจเชื่อก็โง่จนทน คนเขารู้เห็นทั้งประเทศ อย่าแถ ลูกผู้ชายกล้าทำก็กล้ารับ แมนแมนหน่อยไม่งั้นก็เอากระโปรงผู้หญิงของน้องผู้หญิงในม็อบที่ยื่นให้ไปนุ่ง แถไปถึงนราธิวาสเลยมึง ท่านต่อไปครับ ปะทะตอนไหนวะ เห็นเขานั่งเรียงกัน เตรียมจะขอเจรจากับตำรวจ แต่ตำรวจเริ่มขยับทุกคนก็ลุกเตรียมตั้งรับ ท่านต่อไปครับ วันที่ฉีดน้ำที่ปทุมวัน เหตุผลพวกคุณฟังไม่ขึ้นจริงๆ ถ้าบอกว่าฝ่าฝืนก่อนฉีดคุณต้องเตือน แล้วให้เวลาในการสลายการชุมนุม วันนั้นพวกคุณให้เวลาเขากี่ชั่วโมงกี่นาที วงเล็บ วันนั้นมีการประกาศเวลาในการยุติการชุมนุมอยู่แล้วด้วย ตอนที่เห็นภาพเด็กนักเรียนวิ่งหนี มีคนโดนฉีดน้ำจนล้ม พวกคุณไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยหรือ ท่านต่อไปครับ กลัวบานปลาย มันจะบานปลายตรงที่คุณเอาคนพร้อมอาวุธมาดันคนนี่แหละ ทั้งๆที่ยังไม่มีเหตุอะไรเลย แล้วยังมาฉีดน้ำใส่เพิ่มเข้าไปอีก ไม่สมกับคำว่าตำรวจของประชาชนเลย อีกท่านหนึ่งครับ ปะทะกับใคร ม็อบเสื้อเหลืองไล่ล่าตามหาคนเห็นต่าง หน้าปะทะ หน้าสลายมากกว่า เปิดใจใช้ความเป็นธรรมความสงบสุขจะเกิด อีกท่านหนึ่งครับ ให้สังวรเอาไว้บ้างหลายประเทศในอดีต มีบทเรียนมาแล้วเรื่องการกดขี่ประชาชน สุดท้ายได้รับอะไรบ้าง ตัวอย่างมีให้เห็นอย่างเช่น รัสเซียฝรั่งเศสจุดจบคืออะไร ทำไมรัฐบาลไม่ฟังประชาชนบ้าง เอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ เอาแต่อำนาจมาข่มขู่บังคับ อำนาจประชาชนยิ่งใหญ่นะ จำเอาไว้ ทำไมไม่หันหน้ามาคุยกับคนที่เขาเรียกร้อง แล้วช่วยกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน แต่นี่พยายามจะเอาชนะประชาชนอย่างเดียว ท่านหนึ่งครับ ม็อบอยู่กับที่ไม่มีอาวุธไร้ชุดป้องกัน ตชดมีหมวกมีโล่พร้อมเดินแถวเข้าประชิด ชิดมากม็อบก็ดันออก นี่นะปะทะหาเรื่องเด็ก สัตว์เอ้ยคลิปเห็นทั่วโลกจังไรแท้ๆ ท่านต่อไปครับเท่าที่เห็นก็มีแต่เสียงเครื่องเสียงของทางตำรวจ สั่งว่าให้หน้าเดิน มีแต่หน้าเดินไปทางฝั่งนักศึกษา แล้วคุณจะห้ามได้ยังไงว่านักศึกษาเข้าปะทะก่อนวงเล็บตามที่คุณชี้แจงกับกรรมาธิการ หน้าด้านจัง ท่านต่อไปครับ โกหกมากตำรวจ ที่สลายครั้งแรกภาพสดจากไทยรัฐถ่ายทอดสดตำรวจเตรียมตัวจะสลายไม่เห็นน้องๆเขาทำอะไร เลย เขามีแค่ร่มเผชิญหน้ากับตำรวจพระไหว้ขอไม่ให้ฉีดน้ำ และมีผู้ชายอีกคนกระโดดออกไปห้ามตำรวจ พอมีน้องกระโดดตามออกไป ผู้ชายคนนั้นก็ไปอยู่ในแนวล้อมของม็อบ แต่ตำรวจก็ไม่สนใจฉีดแก๊สออกมาใจร้ายใจดำมากๆภาพแพร่ไปทั่วโลกยังจะใส่ร้ายเขาอยู่อีก อีกท่านหนึ่งครับควบคุมไม่ได้ภาพถ่ายเคลื่อนไหวมีไว้ให้ดูเป็นร้อยปีใน YouTube ข่าวเลยครับถ้าใครลืมอย่าบอกนะจะรีให้ดู อีกท่านหนึ่งครับ ไม่เห็นมีการปะทะอะไรเลยอยู่ก็ไล่ๆกันแล้วก็ฉีดน้ำผสมสารจุดๆๆก็ไม่รู้สิเพื่อสลายการชุมนุมอยากให้พูดแต่ความจริงด้วยกันค่ะ อีกท่านหนึ่งครับ ไม่เหมือนในไลฟ์สดสเตเลยนี่นา ฮ่าฮ่าฮ่าหนังคนละม้วนเลยงานนี้ ชายชาติตำรวจที่วันนี้สงสัยต้องไปเอาผ้าถุงมานุ่งซะแล้วกล้าทำแต่ไม่กล้ารับ อีกท่านหนึ่งบอกว่ามีภาพกล่าวชัดเจนว่าเด็กมือเปล่ามีภาพจากหลายสำนักข่าวว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ ฉีดน้ำใส่ก่อนแล้วเดินเข้าใส่ทำทุกอย่างที่เล็กผมว่ารังแกเด็ก อีกท่านหนึ่งครับ เกิดเป็นคนไม่เคยเชื่อคำพูดของตำรวจและนักการเมืองเลยปีนี้ก็หกสิบหกแล้วถึงได้สนับสนุนเด็กๆเขาจิตใจเขาไม่แปดเปื้อนกิเลสตัณหาจนแน่นหนาจนแกะไม่ออกเหมือนรุ่นเดียวกับลุง ความนี้เห็นนี้เป็นความสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เอาภาษีประชาชนมาทำร้ายประชาชน เจตนาตั้งซื้อรถฉีดน้ำควบคุมฝูงชนรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งประชาชนต้องไม่ทนแน่และเรื่องยังไม่จบแน่นอน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ในที่สุดน้ำที่ฉีดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสามได้รับการเฉลยแล้วว่าเป็นน้ำผสมแก๊สน้ำตาโอ้อันตรายจริงๆงานนี้ ทำไมไม่คิดว่างว่าทั้งหมดล้วนเป็นพี่น้องคนไทยด้วยกัน โอ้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  น่าสงสาร ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ ของคนไทยที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ